ไอ้ลุงแกจริงๆเราต้องเป็นคนถ่ายก่อนนะเว้ยไอ้กิ๊ฟมันบอกว่า จะถ่ายก่อนแล้วก็ไอเดียเรา
พี่จริงนะลุง
สุขสันต์วันเกิด เลี้ยงหนุกๆนะแล้วก็ส่งของขวัญนั้นมาให้เราด้วย แล้วก็ หาเพื่อนหล่อๆให้เราคน เอาแบบทาโกยากิอ่ะ เออ แล้วก็ไปปลายกัน พอแล้วพอแล้ว
สุขสันต์วันเกิดลุงลิง
เออทำไม สุขสันต์วันเกิด ลุง
บ๊ายบายสุขสันต์วันเกิดขอให้มีความสุขนะ
Happy birthday
แค่เนี้ย
ปุ้ง Happy birthday ขอให้มีความสุขเยอะๆ แล้วก็ อ้วนๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ลุง Happy birthday พอละดี
สันต์วันเกิดดิอ้วน อีตุ้ย
พอละดีให้อัดวิดีโอไม่ได้ถ่ายรูป
เอา ทำอะไรอ่ะ
ให้บอกว่า Happy birthday ลุงไง
Happy birthday ลุง เดค่ะ
Happy birthday ลุง
Happy birthday ลุง
Birthday ลุง
Birthday ลุง
หายยังเนี่ย
ถ่ายแล้ว
Happy birthday ตุ้ยฮ่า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  เป็ดเป็ดเป็ด
พูดอะไรอีกดิพูดอะไรอีก
ขอให้มึงมีความสุข เอาอะไรอีก
แค่เนี้ยเหรอ
ซื้อของฝากมาให้กูด้วย
รักนะจุ๊บจุ๊บอ่ะ
จุ๊บโอย มีอะไรอีกอ่ะไม่มีละ
Happy birthday ครับ จบแล้วผมไม่รู้จะพูดอะไรละ
Happy birthday ครับ ขอให้มีความสุขมากๆ พอละ
เอาใหม่เอาใหม่ พูดใหม่
พอแล้วดิพอแล้วดิ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
Happy birthday
แค่นี้
Happy birthday อีกแล้วเว้ยเมื่อกี้พูดไม่จบ เออ เอาไงดีวะ เฮ้ยขอให้ผอมลงแล้วกัน แล้วก็ขอให้มีคนชอบเยอะๆ เออ โอเค
ลุง Happy birthday เอายัง
มันดำอ่ะ
มันดำ โอ้โห ขอบคุณมาก
อ่ะ
เอาเลย
พูดดิ
ลุง Happy birthday ตั้งใจเรียนนะ
Happy
birthday มีความสุขมากๆตั้งใจเรียน
ลุง Happy birthday ลืมคำอวยพรแล้ว แป๊บนึงนะ อะไรนะ ขอให้มีความสุขมากๆ สวยวันสวยคืน แล้วก็อย่าลืมเอาหนุ่มญี่ปุ่นมาฝากเราด้วย บ๊ายบาย
Happy birthday penrung เราคิดถึงเธอ ไม่ได้ถ่ายรูป Happy birthday penrung Happy birthday Happy birthday ลุง Happy birthday อย่าลืมกลับมาต้องเลี้ยง
ลุงนะเร็วนะเร็วนะเร็ว
Happy birthday คิดถึงนะจ๊ะจุ๊บๆ Happy birthday to you
Happy birthday ไอ้ลุง
Happy birthday ลุง
ญี่ปุ่น
ไม่เอา ไม่เอา
ญี่ปุ่นดิ
Birthday to ลุงแค่เนี้ย Happy birthday to ลุง Happy birthday ลุง
แค่เนี้ย
penrung Happy birthday มีความสุขนะ
ลุง誕生日おめでとうね。去年は、今年はなんだろう、17歳ですね。だからわからない。おめでとう。バイバイ。
สวยแล้วสวยแล้ว
ถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายแล้ว
เออ สวยนะลุงสวยละโอเคไอ้ลุงอ่ะ Happy birthday นะเว้ย อยู่นู่นอ่ะหาแฟชั่นให้ได้สักทีเถอะ ก็เดี๋ยวกูก็อยู่นี่ก็รอมึงส่งอะไรเลขบัญชีมึงมานะ เดี๋ยวกูจะได้ส่งตังค์ไปให้มึง ซื้อร่มมาให้กูด้วยร่มมาลี
ใช่ใช่
บ๊ายบาย love you
อีกแต่ลำไยนะ
ลุงซื้อโมจิมาฝากกูด้วยดิ
เออโมจิฝากเราด้วยฝากเราด้วย
กูด้วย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 
เฮ้ยเฮ้ยแล้วก็ซื้อหมวกสติชมาด้วย เดี๋ยวจ่ายเงินให้
เอาสติชมาให้เราเยอะๆ เอาไปของฝากไม่จ่ายเงิน
โอ้โหยเฮ้ยงั้นเราขอสติชเยอะๆด้วยเนอะเริ่มยังเนี่ย แล้ว Happy birthday แล้วอันนี้เราถ่ายไปรอบที่3แล้วนะ เราดัดใจน่ารักขึ้นด้วยแหละ เออ ก็ขอให้แกมีความสุขนะลูกจำสูงๆหน่อย ขอให้แกมีความสุขนะลูกแล้วก็ขอให้มีคนชอบเยอะๆนะไอ้ที่เราบอกไปเมื่อกี้อย่าลืมซื้อมาให้เรานะ เราชอบสติชนะแก เอาละ
ต่อดิ
เอา พอแล้วไม่ใช่เหรอ
เสียงแม่เลย
พูดเลย
Happy birthday
Happy birthday ลุง
ลุงขอให้มีความสุขนะ
Happy birthday ลุง
お誕生日おめでとう。バイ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 
มานี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพี่แจมาดิ พี่นัทเร็วๆนี่
เดี๋ยวคิดก่อนดิจะพูดว่าไง
ก็บอกว่า เออ Happy birthday ลุงเลย
ถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายแล้ว
โอ้โห
เออ Happy birthday เลย
Happy birthday
หนังสือเอาที่ไหนวะ
นั่นแหละเฮ้ย
โอ้ย
ใหม่ใหม่ขอครับน้องครับขอสวัสดีลุง พูดไม่เป็นเหรอ
เออพูดเลย Happy birthday
Happy birthday น้องลุงอ่ะ มีความสุขมากนะครับ
แค่เนี้ย
สวัสดียังลุง ไงบ้าง Happy birthday นะครับ มีความสุขมากๆเนอะบ๊ายบายจ้ะ
Happy birthday ลุง
เร็ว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 
ไปแดกข้าว อะไร
บอกดิ
หายยังเนี่ย หายไหม
ถ่ายแล้ว
บอกอีกรอบ
เร็วดิ เร็ว
ด้วยครับ กู <laughs> Happy birthday สัตว์บอกมึงรอบมึงแล้วนะ อะไรนะ ลบก่อนลบก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ Happy birthday เว้ยเต้ยขอให้มึงผอมๆนะเว้ยฮ่าฮ่าสมใจมึงสัตว์ แล้วซื้อของฝากมาให้กูด้วย จูโป้เนี่ย บ๊ายบาย
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดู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 มันแต่งตัวกันอยู่ แต่งตัวกันอยู่
แต่งตัวอยู่ครับ
ไอ้นี่ก็ดำเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
Teacher put lunga lunga.
Happy birthday.
Happy birthday.
penrung
Hello Hello.
มีความสุขมาก
You ปาซูซัม Yes.
ๆ มีความสุขมาก
You put too much.
ๆ I wish her something.
I wish you happy birthday. Come back, come back.
Happy birthday นะ อย่าลืมของฝากนะเว้ยบ๊ายบาย
เขาพูดเลยเหรอ Happy birthday นะ ขอให้มีความสุข Happy birthday penrung ขอให้มีความสุข บ๊ายบาย
Happy birthday.
แค่เนี้ย รอบสองละ เดี๋ยวก่อน โอเคมาตรงผมดีนะ Happy birthday ลูก Happy birthday to you น้องหลิวน่ารักว่ะ ลุงขอให้สวยๆหุ่นเพียวๆ ไม่ป้อมเหมือนเดิมนะ แบบขาน่องใหญ่ๆอย่างเงี้ย ไม่ประทับใจกลับมาต้องประทับใจ แล้วก็ คนแรกเหมือนซานาร่าบ้าค่ะให้กูด้วยญี่ปุ่นอ่ะมีไหม พอแล้ว